ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผอแล้วก็อาจารย์นะคะแล้วก็คุณเพื่อนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่ในโลกออนไลน์เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราพาเด็กๆออกมาเสนอโปรเจกต์ Online นะคะวันนี้เรามาเสนอโปรเจกต์ Online เรื่องอะไรนะคะเมื่อกี้
เรื่องไข่เค็มค่ะ
ไข่เค็มมาจากไหนคะไหนเมื่อกี้ลองบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
ไข่
ค่ะเดี๋ยวน้องมากี้จะเป็นอ่าจะนำสู่นะคะว่า เอ๊ะทำไมไข่เค็มทำไมห้อง Online เรียนไข่เค็มกันนะนะคะ เดี๋ยวน้องมากี้นะคะจะอ่าเล่าให้ฟังนะคะว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงนะคะอ่าท่านอ่าเด็กๆที่อยู่ในห้อง Online ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเราจะเข้ามาเยอะหรือเปล่านะคะเอาละค่ะนะคะอ่าเดี๋ยวน้องมากี้นะคะจะเป็นคนแนะนำนะคะว่าที่มาที่ไปของเราเนี่ยมายังไงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเชิญรับฟังจากน้องมากี้ได้เลยนะคะ เชิญน้องมากี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับมาร์กี้นะคะวันนี้มาร์กี้จะมา เป็นตัวแทนอนุบาลสองห้องเรียน Online นะคะ เดี๋ยวมาร์กี้จะมาเล่าเรื่องที่มาของโปรเจกต์ไข่มหัศจรรย์นะคะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยมีวันนึงคุณครูถามเด็กๆว่าไปกินอะไรกันมาเด็กๆบอกว่าไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวเหรอ แล้วก็ไข่เค็มทุก สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไข่เค็มเป็นสีเขียวเลยกลายเป็น ที่มาของโปรเจกต์ไข่มหัศจรรย์ค่ะ
ขอบคุณน้องมากี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปนั่นเองนะคะอ่าขอเชิญกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มนกโอ้โอ้คุณทิพย์แอบบอกทำไมเนี่ยอ่ะเป็นสุภาพบุรุษคนเดียวในกลุ่มนี้นะคะนะคะอ่ะขอเชิญน้องไทม์ค่ะ
กลุ่มของ กลุ่มอะไรนะคะ
น้องทำได้ลองน้องทำได้ลองทำไข่
สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
ไข่อะไรครับลูก
ไข่ที่น้องทำลองทำอันแรกก็คือไข่นกกระทาครับ
ไม่
ส่วนไข่อันที่สองก็คือไข่เป็ดครับ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องไทม์เล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะว่าอ่าไข่นกกระทาในกลุ่มของไข่นกกระทาเนี่ยบอกชื่อกลุ่มนะคะว่าแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำให้อ่าเพื่อนๆแล้วก็ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะลูกอ่าเชิญครับ
สวัสดีครับ
น้องทามมีมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับเวลาน้องทามทำไข่อะครับ
เวลาน้องทำทำไข่เค็มน้องทำก็มีโหลสองใบครับ
อ๋อโหลสองใบแล้วอะไรครับลูก
เสร็จ เสร็จแล้วก็มีไข่ครับ
อ๋อมีไข่อะไรครับ
ไข่ที่น้องไทม์ใช้กลุ่มของน้องไทม์คือใคร
นกกระทาฮีโร่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อกลุ่มไข่นกกระทาฮีโร่นะคะกลุ่มของน้องทาม แล้วมีมีมีโหลสองใบมีไข่นกกระทาแล้วมีอะไรครับลูก
ที่สำคัญเลย อะไรคะที่เราต้องไปดองด้วยคืออะไรคะ
อ๋อ อ่าอะไรคะลูก เราต้องขาดไม่ได้เลย อันเนี้ยมันจะเกิดอันนี้ขึ้นมา อะไรอีกอย่างหนึ่ง
เค็ม
เค็มๆ
เกลือครับ
ๆอ่าเกลือเอาไปทำอะไรเนี่ย
โอ้โหถูกต้องค่ะ
เอาเกลือไปทำยังไงก่อนครับลูกถึงจะไปดองได้
เอาเกลือไปต้มก่อนครับ
อืมนะคะ
อ๋อขั้นตอนอ่า
ใช่ค่ะต้มเกลือให้ละลายใช่ไหมคะต้ม
อ่าน้องแทมเล่าเลยครับลูก
ใช่ครับ
เกลืออ่าจากนั้นค่ะจากนั้นเราทำยังไงคะ
เอาต้มเกลือให้ละลายเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็เอาไป
ทิ้งไว้ให้เย็นไหมครับ
ทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จ
โอเค แล้วยังไงต่อครับ พอทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จแล้ว เราต้องเอาไข่นกกระทาของน้องทามไปทำยังไงต่อครับลูก
เสร็จแล้วก็ เอาไข่อะครับ ไปใส่ใน
ครับ
น้ำเกลือครับที่ต้มไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งไว้สิบวันแล้วก็ แล้วก็กินได้เลยครับ
อ่ารส
ต้มแล้วกินได้เลยครับ
อ่า โอเคอ่าไหนลองบอกรสชาติไข่นกกระทาสิบวันของเราตอนนั้นที่เราทำสิ
โอ้
ฟองแรกที่กินก็ไม่ได้เค็มมากครับ ฟองที่สองที่กินก็เค็มเยอะเกินไปอะครับ
โอ้ครั้งแรกวันแรกนะคะ ที่เขาเอามาต้มทานนะคะ เขาบอกว่ายังไม่ค่อยเค็มค่ะ แต่พอทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเริ่มเค็มมากเลยค่ะ
อ่ะความรู้สึกของน้องทามน้องทามว่าไข่นกกระทาเนี่ยพอเอามาทำเป็นไข่เค็มแล้วมันอร่อยไหมล่ะครับ
ใช่ไหมครับ
มะนาวคิดว่ามันต้องกินกับข้าวอะครับแต่ว่าก็เหมาะอยู่อะครับ
โอ้ทานกับข้าว
อ๋อเหมาะนะคะน้องทามบอกว่ามันก็เหมาะอยู่แต่ว่าใบมันเป็นยังไงคะลูกใบมัน
ก็เหมาะอยู่ โอ้ ใบมันเป็นยังไงคะ
ใบมัน
เท่านี้ไหมคะ
เล็กไปหน่อยเนาะ
มันเล็กไปหน่อยอะครับ
อ่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะมันไม่ค่อยเหมาะกับการทำไข่เค็มที่จะเอ่อเอามาขายหรือเอาจะเอามาบริโภคหรือเอามาทานนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการทดสอบสมมติฐานที่เด็กๆเขาสงสัยกันนะคะ
อืม อ่า
อ่าค่ะหน้าตาของไข่เค็มจากไข่นกกระทาก็จะเป็น
ต่อไป น้องค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวคุณบีจะ เปิดให้ดูนะคะ ค่ะอ่าก็คือสีมันก็จะหลากหลายแตกต่างไปแต่ละใบอะค่ะอันนี้พอดีว่ามันเหลืออยู่ใบเดียวอะค่ะหาไม่ได้จริงๆค่ะต้องขอโทษด้วยค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ คุณครูหาซื้อไม่ได้เลย
อ่านะคะอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะอ่าสมมติฐานของเด็กๆกลุ่มไข่นกกระทาฮีโร่นะคะก็คือคิดว่าเออไข่นกกระทาสามารถเอามาทำเป็นไข่เค็มได้นะคะอ่าสุดท้ายก็เป็นได้จริงๆค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะคะที่จะนำมาทำไข่เค็มเป็นรับประทานแต่ว่าที่คุณที่เด็กๆได้ไปสืบค้นข้อมูลแล้วคุณครูก็ได้ไปสืบค้นข้อมูลมาก็คือก็มีทำนะคะแต่ว่าคือเขาก็จะเอาไปทำเป็นส่วนประกอบในอาหารในขนมอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ในบางเมนูนะคะ อ่าละค่ะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งก็
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะคะ
เท่านี้นะคะ รายละเอียดของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ใครอยากจะไปทดลองอ่ะ
ลองทำได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ลองไปทดลองทำดูได้นะคะ
ทำที่บ้าน คุณครูวิทานแล้วอร่อยค่ะ
แต่น้องทามบอกว่าสิบวันมันนานเนาะที่เราคุยกัน่ใช่ไหมคะบอกว่ามันมันเค็มมากเลยคุณครูนะคะอ่ะลองลดจำนวนวันลงมาก็ได้นะคะ
ใช
ซึ่งอันเนี้ยเด็กๆเขาได้คิดสูตรเองจำนวนหรือปริมาณของเกลืออะไรเงี้ยไม่ได้กำหนดนะคะ อยู่ที่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เออที่เด็กๆความพอใจของเขาเลยค่ะ
ความพอใจ <laughs> ตามความรู้สึกค่ะอ่ะอันนี้นะคะ
ค่ะ ต่อไปพบกับกลุ่มที่สองดีกว่านะคะ
กลุ่มที่สองเป็นไข่นางฟ้า
ใช่โอ
อ้าว้บอกอีกแล้วโอเคค่ะ
ยครูบีเฉลยอีกแล้ว
กลุ่มที่สองค่ะ เชิญ present นะคะ
กลุ่มอะไรนะคะน้องมิตา
น้อง Magie ค่ะ น้อง Magie ค่ะ
เออน้อง Magie ก่อนค่ะ กลุ่มอะไรคะ
ค่ะเชิญค่ะ
กลุ่มไข่นางฟ้าค่ะ
ฟ้ากลุ่มไข่นางฟ้ายังไงคะลูก มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราเราคิดว่าเราจะใช้ไข่อะไรนะไข่นางฟ้าเราต้องใช้ไข่อะไรทำนะน้องกิ๊กกลุ่ม
ไข่ไก่ค่ะ
อ๋อไข่ไก่อ่ะกลุ่มของน้อง Magie คือกลุ่มไข่ไก่ใช่ไหมคะ น้องมิตามาหาครูบีก่อนลูกอ่า แนะนำเลยลูก
สวัสดีค่ะพบกับ Magie อีกแล้วสวัสดี Magie จะมาสอนทำไข่เค็มนะคะตอนนี้ Magie อยู่ใน นี่ นี่ตัวแทนกลุ่มไข่นางฟ้านะคะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะก่อนแรกมันเดี๋ยวเราจะ บอกอุปกรณ์กันนะคะอุปกรณ์ก็จะมี ขวดโหลมีฝาขวดโหลมีน้ำเกลือแล้วก็มีไข่ไก่นะคะ
บดลง อ่าไข่ไก่
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวเรามาทำน้ำเกลือกันก่อนนะคะน้ำเกลือคือเราจะเอาน้ำเนี่ยมาต้มต้มเสร็จใส่เกลือใส่เกลือเสร็จนะคะใส่เกลือเสร็จก็ ทำให้มันละลายแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็จะเอาไข่ไก่เนี่ย
ละลาย โอ้รอให้มันเย็น
เอาไข่ไก่แช่ลงไปในน้ำให้สะอาดเราจะล้างล้างไข่ไก่ให้สะอาดนะคะล้างใส่ไข่ไก่ให้สะอาดเสร็จเราก็จะใส่ลงไปในขวดโหลเอาน้ำเกลือที่เย็นเสร็จแล้วเทลงไป
โอ้ล้างไข่ไก่
พอเทเสร็จเราก็จะปิดฝาแล้วก็ดองสิบวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
โอ้ลองกินกันค่ะ
ค่ะ เชิญน้องมิตาค่ะ
น้องมิตาอ่ะกลุ่มอะไรคะลูกอ่ะบอกเลยลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูหนูอยู่ กลุ่มเป็ดน้อยค่ะ
กลุ่มเป็นน้อยใช้ไข่อะไรทำคะในการทำไข่เค็มนะคะ
ใช้ไข่เป็ดค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะในการทำ
ใช้ ต้องใช้ ใช้ขวดขวดโหลค่ะ
อ่ามีขวดโหล
มี มีฝาค่ะ
อ่ามีฝาค่ะ
แล้วก็มีน้ำเกลือค่ะ
อ่ามีน้ำเกลือน้ำเกลือที่ละลายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ขั้นตอนค่ะหนูอธิบายเลยที่หนูทำมาทำยังไงบ้างคะ
คือก่อน คือก่อนอื่นเราต้องเอา เอาไป ไป
เอาไข่ไปทำไมคะ
เอา เอาไข่ไปไป
ไปล้างก่อนใช่ไหมคะ
ไปไปล้างน้ำส้มสายชูค่ะ
อ๋อของหนูของหนูของหนูยางของหนูเป็นล้างน้ำเปล่าก่อนใช่ไหมคะอ่าล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอามาทำไมคะ
ใช่ค่ะ
วางใส่ขวดโหลใช่ไหมคะน้อง
วางใส่ขวดโหลค่ะ
อ้าว แล้วยังไงต่อคะลูก
แล้วก็
เทเทอะไรคะ
เท เทน้ำเกลือลงไปค่ะ
ใช่ค่ะโอเคเพราะว่าอย่างที่น้องมิตาทำให้คุณครูดูใช่ไหมคะคุณครูมีรูปให้ดูใช่ไหมคะ อ่าทิ้งไว้กี่วันคะของหนูอะค่ะ
ทิ้ง
ประมาณ สิบวันไหมลูก
ทิ้ง ทิ้งไว้สิบวันค่ะ
อ่าสิบวันแล้วของน้องมิตาพอพอครบสิบวันแล้วน้องมิตาเอามาทำเป็นอะไรให้ทานคะลูก
ไข่ต้มค่ะ
เอาเอาไปต้มต้มเสร็จแล้วทำยังไงอีกคะลูก มีไข่ดาวไหมคะ
มีไข่ดาว
ค่ะพอครูบีเห็นในรูปแล้วรสชาติของไข่ต้มกับไข่ดาว มีความรสชาติเป็นยังไงคะอร่อยแตกต่างกันไหมคะลูก
ค่ะมีอัน อันไข่ไข่ดาวเค็มค่ะ
ไข่ดาวจะเค็มนะคะอ๋อตอนครบสิบวันหนูไปทำไข่ดาวแล้วมันจะค่อนข้างเค็มไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องต้องกินตอนแปดวันค่ะ
ต้องกินตอนแปดวันอ๋อแล้วถ้าเป็นไข่ต้มล่ะคะรสชาติเป็นยังไงคะลูก พอดีไหมคะ
ตอนสิบวันใช่ไหมคะ
ค่ะครบสิบวันนะคะ
ตอนตอนสิบวันอร่อยค่ะ
อ๋อถ้าเป็นไข่ต้มจะครบสิบวันจะอร่อยนะคะ ค่ะอ้าววันนี้นะคะกลุ่มน้องก็จะมีตัวอย่างนะคะเขาทำมาแบบว่าเป็นต้มด้วยแล้วก็ยังไม่ต้มนะคะ สีจะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงนะคะอันไหนต้มคะลูก
อันนี้ต้มค่ะ
อ๋อสีสีที่ต้มแล้ว กับไข่ที่ยัง ที่ยังไม่ต้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวสีสีค่อนข้างสีที่ยังไม่ต้มนะคะจะขาวขาวใสกว่านะคะ
มีออกสีชมพูด้วย
ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ อันนี้อันนี้เขาทำมาจากบ้านเลยค่ะ อ่าแล้วยังไงต่อคะครูทิพย์เสร็จแล้วพอพอเราทดสอบสมมติฐานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เลยมาคิดกันว่าเอ๊ะไข่อะไรนะที่นำมาทำไข่เค็มได้ดีที่สุดเลย เด็กๆก็คิดว่าเป็นไข่อะไรนะคะ
ค่ะหลังจากนั้นแล้วนะคะว่าครบทั้งสามกลุ่มแล้วเด็กๆก็เราก็มาสรุปร่วมกันอีกครั้งค่ะว่าเอ๊ะไข่นกกระทาเพื่อนก็บอกว่าอ่ะก็ทำได้นะแต่มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ ไข่เป็ดอ่าไข่เป็ดเป็นกลุ่มสุดท้ายใช่ไหมคะบอกว่าเพื่อนๆบอกว่าอ่าตัวนี้อ่าน่าจะดีนะแล้วก็ไข่ไก่ก็ทำได้เหมือนกันนะคะสรุปแล้วว่าก็คือทำได้ทั้งสามไข่นะคะแต่ว่าที่ดีที่สุดนะเด็กๆก็บอกว่าคุณครูคะคุณครูครับอ่า เอ่อดูแล้วน่าจะเป็นไข่เป็ดนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทุกคนก็เลยจากนั้นคุณครูก็ให้เด็กๆไปสืบเสาะหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าอ่าเราจะทำไข่เค็มด้วยวิธีไหนดีนะคะเพราะว่าการทำไข่เค็มก็มีหลากหลายวิธีนะคะแต่ละแต่ละคนก็มีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปนะคะอ่าหลังจากนั้นเด็กๆก็นำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์มาสรุปร่วมกันอ่ามานำเสนอจากนั้นเราก็มาสรุปร่วมกันว่า อ่าเราจะทำไข่เค็มโดยใช้ระยะเวลากี่วันนะคะน้องมากกี้
สิบวันค่ะ
อ่ะอันนั้นเราอ่า สูตรสำเร็จแล้วที่เราทำร่วมกันทั้งห้องเลยก็คือใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะคะ
เจ็ดวันค่ะ
ค่ะสรุปแล้วว่าลองทำดูเจ็ดวันนะคะนะคะตามสูตรนี้เลยเดี๋ยวน้องมากกี้จะมาแนะนำนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะกับสูตรสำเร็จสำหรับห้อง Online ของเราอันนี้เราจะไปจดลิขสิทธิ์เลยดีไหมคะ อ่านะเชิญน้องมากกี้ค่ะ อ่าน้องมากกี้แนะนำเลยค่ะวิธีการ
สวัสดีค่ะพบกับมาร์กี้อีกแล้วนะคะวันนี้มาร์กี้จะมา
ค่ะ
สอนทำไข่เค็มแบบสูตรรวมนะคะก่อนแรกให้เราเดี๋ยวเรามารู้กับอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะอุปกรณ์จะมีไข่เค็มเอ้ยไม่ใช่ อุปกรณ์จะจะมี โหล แล้วจะมีไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดแล้วก็จะมีน้ำเกลือ น้ำส้มสายชูนะคะเดี๋ยวเรามาทำน้ำเกลือกันก่อนเลยนะคะน้ำเกลือคือเราจะเอาน้ำเนี่ยไปต้มใส่เกลือลงไปนะคะใส่เกลือลงไปเสร็จเราก็จะทำให้เกลือละลายนะคะพอเกลือละลายเสร็จเราก็จะรอให้มันเย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่เป็ดเนี่ยล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดเสร็จใส่น้ำส้มสายชูล้างน้ำส้มสายชูสิบนาทีแล้วก็ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะน้องกี้ลองทำโชว์หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ไข่
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่แช่ลง
ครูล้างให้แล้วนะคะอ้าวไข่เอามาแช่น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะน้องมากกี้ อ่า
โอเค อ่ะ
ยังไงต่อคะ
ไข่ก็เกิดปฏิกิริยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะน้ำส้มสายชูก็จะไปทำให้เปลือกไข่ของเราบางลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราทิ้งไว้
เราเอาไข่เป็ด ล้างพอล้างน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะเราก็จะ
ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่เป็ดที่ล้างจากน้ำส้มสายชูแล้วใช่ไหมคะ
เราก็จะ ทำให้มันแห้งก่อนเราก็จะทำเอาใส่ลงไปในขวดโหลนะคะเอาเอาไข่เป็ดที่แช่น้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเช่นแช่ในขวดโหลนะคะเอาไปใส่ในขวดโหลเลย
ใส่ในขวดโหลเลย
ใส่ในขวดโหลเลยนะคะ
มาตรงกลางไหมคะ
โอเคค่ะ
ใส่ในขวดโหลเสร็จเราก็จะเทน้ำเกลือ
ให้น้อง
อ่ะให้น้องมิตาช่วยทำหน่อยค่ะอ่ะเมื่อกี้พูดเลย
ไป ค่ะ เราก็จะเทน้ำเกลือไปเลย
อ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะครู กันนะให้เราทำอีก อ่าเทน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะน้องเมื่อกี้
น้ำเกลือ
พอเพื่อนเขาเทเสร็จแล้ว
เทน้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ
ถ้ามันถ้ามันลอยไข่ลอยทำไงคะอ่าน้องทำสิ
ถ้าไข่ลอยต้องทำยังไงคะเมื่อกี้
ไข่ลอยทำไงคะ เราต้องเอาอะไรคะ
เอา
อ่ะเอาถุงใส่น้ำแล้วก็
ถุง น้ำแล้วก็
ใส่ทับลงไปนะคะ
อ่าใส่ทับลงไปไม่ให้ไข่ลอยใช่ไหมคะ
อ่า
อ่าแล้วก็
แล้วก็ปิดฝาค่ะ
ปิดฝาค่ะน้องทาม
อ่า ช่วยกัน แล้วยังไงต่อคะเมื่อกี้อย่างนี้เสร็จแล้วหรือยังคะสูตรไข่เค็มของ
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็รอเจ็ด วันค่ะ
รอเจ็ดวัน
นี่ค่ะ หน้าตาของเราจะออกมาแบบนี้ค่ะ
ลองเจ็ด วันก็จะได้หน้า
เจ็ดวันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
แบบนั้นมา
สามารถ สามารถสั่งได้นะคะคุณครู
เด็กๆได้ทำกันนะคะเจ็ดวันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้คุณครูต้มแล้วนะคะ
ปิดไว้
อันนี้หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งห้องเรียนรู้ห้องเรียนรู้นะคะของห้อง Online นะคะไข่เค็มฟองละแปดบาทค่ะ
ไข่เป็ด
ค่ะสำหรับเเรื่องไข่มหัศจรรย์นะคะก็มีการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณครูท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็สามารถจับจองกันได้ค่ะมีอยู่ประมาณยี่สิบใบค่ะค่ะสำหรับตัวแทนกลุ่มเด็กๆห้อง Online นะคะโปรเจกต์ไข่มหัศจรรย์นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผอ.และก็ท่านอาจารย์อุไรวรรณนะคะที่มา รับฟังรับชมการนำเสนอของเด็กๆในวันนี้นะคะขอขอบคุณตัวแทนนักเรียนทุกคนด้วยนะคะขอบคุณท่านผู้ปกครองที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ คุณทิพย์ขอขอบคุณ ไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะ การนำเสนอโปรเจกต์ ไข่